สวัสดีครับ อยู่กับผมนิยายของนายกระเบื้องนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ เอาล่ะย้อนเข้าสู่ความเดิมตอนที่แล้วของนิยาย Ark the Legend ของเรานะ ก็ดูเหมือนว่า ARK เนี่ยจะได้มาปกป้องประตูด้านหลังปราสาทนะ ปราสาทแจ็คสันกับ NPC ตอนแรกเขาก็ <laughs> ลาดมอน แล้วก็ NPC มองด้วยสายตาที่เฮ้ยอยู่ดีมาลาดได้ไงเนี่ย ก็ต้องเข้าใจนะ NPC เนี่ยอัพเลเวลได้ แล้วก็มีได้รับ quest เกี่ยวกับแต้มสะสมเรื่องของการฆ่า monster เหมือนกัน ก็เลยทำให้เขามีหน้าที่การงานที่สูงขึ้น ARK ทำอย่างนั้นไปก็เลยทำให้เขามองในด้านที่ไม่ดีเนาะ จากนั้น ARK ก็เลยตัดสินใจที่จะลดระดับความโลภของตัวเองลง ก็เขาก็ช่วย NPC นะ ช่วยจากวิกฤตเอาไว้ ช่วยทำอาหารให้ ช่วยซ่อมแซมอุปกรณ์สวมใส่ให้ อุปกรณ์โจมตี ก็เลยทำให้ค่าความสัมพันธ์เพิ่มสูงขึ้น จากที่แค่สนิทสนมกันก็เลยกลายเป็นว่าเหล่าองครักษ์เหล่านั้นอ่ะ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในตัว ARK ขึ้นมาละARK ก็เลยเป็นการง่ายขึ้นที่จะล่า monster โดยที่แค่ลาดก็ได้ หรือว่าเลือกตัวที่เลือดน้อยๆแล้วเขาก็ฆ่าโดยที่ไม่ได้มีคำบ่นคำว่าอะไรสายตาที่มองมาไม่ดีจาก NPC เหล่านั้นแล้วนะแล้วก็ตอนท้ายที่สุดเนี่ย ARK ก็ดูเหมือนกับเขาจะ level up ไวมากเลย แค่ 5 ชั่วโมงนี่น่าจะหมายถึง 5 ชั่วโมงในชีวิตจริงเนาะมันก็จะนานอยู่ในเกมน่าจะเป็นวันเลยแหละเขาก็เลเวลเพิ่มมา2เลเวลก็เลยรู้เลยว่า limit การเก็บเลเวลของ ARK เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากเลย ส่วนนิยายของเราปัจจุบันจะเป็นยังไงต่อไปไปติดตามกันต่อเลยครับ Ark the Legend ตอนที่ 21 ศึกที่แจ็คสัน part ที่ 2 และแล้วเวลาที่ ARK จะได้ออกล่าพร้อมกับทหารองครักษ์ก็ได้มาถึงจุดสิ้นสุด หลังจากผ่านไป 6 ชั่วโมง ผู้บัญชาการกองทหารองครักษ์ครอสได้พูดขึ้นด้วยสีหน้าที่เหนื่อยล้า วันนี้พวกเราพอแค่นี้ กลับเข้าไปพักได้ ครับ หมายความว่ายังไงกันอะในเมื่อพวกเราปะทะไปพักหนึ่งแล้ว monster พวกนี้จะเงียบหายไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง และเหล่าองครักษ์ทั้งหมดล้วนเหนื่อยล้าแต่หากพวกเราไม่ได้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็การศึกสำหรับวันพรุ่งนี้ก็คงจะไม่อาจจะทำได้ ปัญหาอยู่ที่ความเหนื่อยล้า แนวความคิดด้านเวลาของ NPC นั้นแตกต่างออกไปสำหรับผู้เล่นแล้วการเล่นเกมเต็มวันก็แค่เพียง 8 ชั่วโมงในโลกความเป็นจริง แต่ผู้เล่นสามารถผลักดันตัวเองให้ต่อสู้ทั้งคืนได้ โดยทำการศึกตามที่ต้องการ ดังนั้นแล้วเมื่อพวก monster ต่างพักหรือว่าหลับกัน ผู้เล่นก็จะเป็นฝ่ายบุกเข้าไปล่าพวก monster ด้วยตัวเอง แต่ถ้าว่า 6 ชั่วโมงสำหรับผู้เล่น มันก็คือเวลามากถึง 18 ชั่วโมงสำหรับเหล่า NPC นอกจากนี้ไม่เหมือนกันกับผู้เล่น NPC ต่างรู้สึกเหนื่อยล้าและเจ็บปวดจากบาดแผลราวกับว่าเป็นความจริง กระทั่งพวกเขาสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยอาหารและโพชั่นได้ แต่ว่าความเหนื่อยล้านั้นไม่ใช่สิ่งที่จะหายไปได้ด้วย ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้พวกเราไม่อาจจะพักผ่อนได้เต็มที่ แต่ในเมื่อพวกเราผ่านการศึกจากศัตรูระลอกนี้ไปได้ พวกเราก็จะสามารถพักผ่อนได้จนกระทั่งถึงรุ่งสาง ในเมื่อเจ้าผลักดันตัวเองอย่างหนักถึงเพียงนี้ อย่างน้อยเจ้าก็ควรจะหลับตาพักผ่อนเสียบ้างเถอะ เข้าใจแล้วครับ คำพูดเหล่านี้เปรียบเป็นดั่งน้ำเย็นที่สาดเข้าใส่จิตวิญญาณที่พุ่งสูงขึ้นของ ARK แต่ทว่าแม้จะเป็น ARK ก็ไม่อาจจะคะยั้นคะยอให้พวกองครักษ์ทำตามเวลาอย่างที่ตนต้องการได้ นี่หมายความว่าทุก6 ชั่วโมง เราจะต้องสู้เพียงลำพัง2 ชั่วโมงเลยเหรอ แต่ monster ที่เข้าโจมตีกำแพงมักจะมากันเป็นกลุ่ม นับได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ ARK ยากจะรับมือเพียงแค่ลำพัง ถึงกระนั้นเขาก็ไม่อยากคิดที่จะไปไถ่ถามหน่วยจู่โจม อีกฟากเพื่อขอความช่วยเหลือ และร่วมออกล่าเป็นเวลา2 ชั่วโมงเช่นกัน ทำยังไงดีนะ ถ้าต้องมาใช้เวลาว่างตรงนี้2 ชั่วโมงทุกครั้งที่6 ชั่วโมงผ่านไปแล้วก็ นั่นหมายถึงใน1 วัน เราจะต้องเสียเวลาไปถึง6 ชั่วโมง คนอื่นน่ะ ต่างยืนหยัดกันตลอดทั้งคืนเพื่อออกล่า ช่องว่างตรงนี้จะยิ่งมากขึ้น หากว่าต้องการร่วมมือกับกองทหารองครักษ์ต่อก็จำเป็นที่ต้องวางแผนเสียใหม่ ARK ผ่อนลมหายใจออกมา เฮ้ย แล้วพอมาคิดว่าเจ้างูเสียความสามารถในการกินไอเทมไป ก็นับว่าแย่เอาการเลยล่ะ ในเมื่อเขาเข้าร่วมศึกที่ปราสาทแจ็คสัน ARK จึงคิดว่าตนจะสามารถนำสิ่งของ drop ออกไปขายได้อยู่เรื่อยๆ แต่แล้วมันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นมา ร้านค้าของ NPC ทุกร้านได้ปิดการทำการ ก็เป็นเพราะปราสาทแจ็คสันนั้นโดนโจมตี แต่สิ่งของที่จำเป็นสามารถหาซื้อได้ในหอคอยในปราสาท นั่นจะเป็นการขายของสิ่งอื่นนั้น มันเป็นไปไม่ได้เลย ภารกิจอีเวนต์ครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มขึ้นเพียงเท่านั้น แต่ว่ากระเป๋าของ ARK ในตอนนี้กลับถูกเติมเต็มไปแล้วกว่า 8 ใน 10 ส่วน ในเมื่อไม่รู้ว่าไอเทมอะไรมันจะ drop ออกมาบ้าง และเมื่อไหร่มันจะ drop เขาในตอนนี้จึงไม่อาจจะทำตัวเป็นคนดวงตามืดบอด เก็บกวาดทุกสิ่งทุกอย่างออกมาได้ เว้นเสียแต่มีอะไรที่ต้องตา พอมาคิดว่าเราต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่อาจจะเก็บคว้าทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหน้ามาได้นี่มันช่าง ขยะพวกนี้อย่างน้อยก็สมควรมีค่าสักหลายเหรียญทองแดง หรืออาจจะดีหน่อยก็เป็นหลากหลายเหรียญเงิน แต่ถ้าว่าการเก็บสะสมสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้มันสามารถนำมาได้ซึ่งเงินจำนวนหนึ่ง ในเมื่อ ARK ไม่อาจจะทำเงินจากสิ่งที่กองอยู่บนพื้นนี้ได้ มันก็ทำเอาเขาแทบจะคลั่งจนฉีกถึงผมตัวเองทิ้ง นั่นไม่ใช่ปัญหาเพียงอย่างเดียว ในระหว่างขั้นตอนการเปลี่ยนสันฐาน เจ้างูน้อยจะเริ่มออกอาการอ่อนแรงลงเรื่อยๆ และทำการเริ่มคายสิ่งที่อยู่ในท้องออกมาบ่อยครั้ง ในเมื่อไอเทมทั้งหมดที่อยู่ในท้องเจ้างูล้วนเป็นของที่มีประโยชน์ ตัดสินจากไอเทมเหล่านี้แล้ว ARK จึงจำเป็นที่จะต้องปล่อยไอเทมที่อยู่บนพื้นเอาไว้อยู่อย่างนั้น ARK รู้สึกราวกับว่าผิวหนังของตนโดนถลกไปก็ไม่ปาน การที่เขาจะต้องทิ้งสิ่งของเหล่านั้นเอาไว้เบื้องหลัง เฮ้ย ไม่อาจจะโทษเจ้างูได้ เป็นเราเองที่ให้มันกินผลบาเซียมเข้าไป นี่เป็นความผิดของเรา พอเห็นเจ้างูที่คายไอเทมออกมาอีกชิ้นด้วยสีหน้าที่เจ็บปวด ARK ก็ทำได้เพียงแค่ถอนหายใจ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเจ้างูจะปล่อยไอเทมออกมาในทุกๆช่วงเวลาหนึ่งที่ผ่านไป ดังนั้นเขาจึงไม่อาจจะยกเลิกการอัญเชิญมันไปได้ ถ้าหากว่าเจ้างูทำการอาเจียนเอาไอเทมที่สำคัญทั้งหมดทิ้งเอาไว้ในโลกใต้พิภพ นั่นก็หมายความว่า ARK ไม่มีทางได้รับมันกลับคืนมา อย่างน้อยที่สุดเจ้างูก็ยังพอมีแรงขึ้นมาบ้างเมื่อ ARK ใช้ทักษะเยียวยา มันพอที่จะช่วยบรรเทาอาการอาเจียนของเจ้างูบ้าง แน่นอนว่า ARK คิดอยู่หลากหลายหนทางที่จะจบสิ้นกระบวนการเปลี่ยนสันฐานของเจ้างู แต่ทว่าตอนนี้กลับยังไม่มีความคิดที่เข้าท่าผุดขึ้นมาเลย พอคิดว่ามีคนหนึ่งที่สมควรจะรู้เรื่อง ARK จึงเข้าไปถามนักแปรธาตุเลมอนผู้ซึ่งมีภูมิความรู้ที่กว้างขวางด้านวัตถุดิบเวทมนต์ แต่ทว่าเลมอนนั้นเพียงแค่ส่ายศีรษะ แม้ข้าจะเคยได้ยินชื่อของผลบาเซียม แต่ทว่าผลบาเซียมมันเป็นสิ่งพิเศษที่จะนำไปทำยาเวทมนต์ หรือไม่ก็ใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา แต่ก็ไม่เคยได้ยินว่าสิ่งมีชีวิตไหนจะสามารถกินมันได้โดยตรง ดังนั้นแล้วจึงยากที่จะกล่าว ข้าต้องขออภัยนะ ที่ไม่อาจจะช่วยเหลืออะไรได้มากนัก ไม่เป็นไรครับ ARK จึงเริ่มตระหนักได้แล้วว่าเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะแก้ปัญหาได้โดยง่าย ด้วยสีหน้าที่ผิดหวัง ARK ส่ายศีรษะขณะที่หันกลับไป ในตอนนั้นเองเรมอนจึงกล่าวถามคล้ายกับนึกอะไรขึ้นมาได้ ARK ขอคุยด้วยชั่วครู่ได้ไหม ครับ มีอะไรหรือเปล่า ที่จริงพอได้ยินว่าเจ้าอยู่ที่นี่ เขาก็เลยบอกว่าอยากจะเจอเจ้าให้ได้นะ ด้วยท่าทีที่เขินอาย เลมอนนำพาเด็กชายตัวน้อยที่อยู่ด้านหลังประตูออกมา มันเป็นใบหน้าที่คุ้นเคย ขณะที่ ARK มองไป เลมอนจึงกล่าวขึ้นมา เป็นเด็กน้อยที่เจ้าช่วยเอาไว้ บุตรชายของข้าเอง จริงด้วยสิ ข้ายังไม่ได้แนะนำให้เจ้ารู้จักเลย เขาชื่อทอม อ๋อเพียงเท่านั้น ARK จึงจดจำเด็กชายขึ้นมาได้ในทันที เป็นบุตรชายของเรมอนที่นอนป่วยอยู่ติดเตียง ใบหน้าของเด็กในตอนนั้นซีดเซียวไปอย่างมาก แต่ตอนนี้มันกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา แน่นอนว่าเขาพอจะจำเค้าลางได้ ในเมื่อมันเพิ่งจะผ่านมาเพียงแค่ครึ่งปีสำหรับ NPC เหล่านี้เอง ดวงตาของทอมนั้นทอประกายขณะมองไปยัง ARK พร้อมกับพูดกล่าวขึ้นมา ARK นิมสินะครับ คุณพ่อบอกเล่าเรื่องของคุณให้กับผมเยอะแยะเลย ผมคงต้องตายไปแล้วถ้าหากว่าไม่ได้คุณช่วยเอาไว้ เพราะแบบนั้นผมจึงไม่มีทางลืมชื่อของคุณแน่ แน่นอนครับ ผมน่ะจะไม่มีทางลืมหรอกว่า ARK นิมคือคนที่ช่วยเหลือชีวิตของผมเอาไว้ รอยยิ้มที่กระจ่างใสพลันปรากฏขึ้นที่ริมฝีปาก ARK แม้เขาจะรู้ว่า NPC นั้นเป็นโปรแกรมที่คิดอ่านตอบสนองขึ้นมา แต่มันมีความอบอุ่นใจที่เขาได้พบเจอเด็กชายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้ว เข้ามาขอขอบคุณเขาเพราะว่าช่วยเหลือเอาไว้ ที่จริง ARK ก็ไม่เคยเข้าใจว่าเหตุใด ข่าวถึงมักจะชอบรายงานเรื่องราวที่ใครคนหนึ่งบริจาคเงินหรืออวัยวะเพื่อช่วยทำการต่ออายุให้กับคนอื่น เหตุใดถึงต้องยอมจ่ายเงินที่พวกเขาทำงานอย่างหนักแลกมาด้วยล่ะ แต่พอได้เห็นดวงตาที่ปลื้มปริ่มของทอมแล้ว ARK จึงคิดได้ว่าตนเข้าใจเหตุผลของคนเหล่านั้นแล้ว สิ่งที่เขาได้รับนี้คงมีเพียงแค่ในเกม ในชีวิตจริงคงจะไม่มีทางได้รับรู้ถึงความรู้สึกแบบนี้เป็นแน่ ฉันไม่ใช่คนที่ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอก กลับกันเป็นพ่อของเธอต่างหากที่น่านับถือน่ะ ทอมลูบจมูกของตนเองขณะที่ตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ภาคภูมิ ฮิฮิผมน่ะรู้ครับ แต่คุณก็เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ดังเช่นพ่อของผมเช่นกันนะ ขณะที่กล่าวเดดริกได้พูดกระซิบอยู่บนไหล่ของ ARK เด็กน้อยนี่ยังไม่รู้ว่าเจ้านายมีตัวตนที่แท้จริงเช่นไร เฮ้ยช่างน่าสงสารยิ่งนัก แต่คงจะดีกว่านะถ้าหากว่าเขาจะไม่รู้ ขณะที่ ARK มองเดดริกด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยดีนัก ทอมจึงกล่าวขึ้น ARK นิม หากว่ามีคนที่บาดเจ็บอยู่ คุณน่ะจะคอยเข้าช่วยเหลือเขาใช่ไหมครับ ฉันจะช่วยพวกเขาเท่าที่เป็นไปได้ ถ้าแบบนั้นพอจะช่วยเหลือเพื่อนของผมกับพ่อของเขาได้ไหมครับ นี่เจ้าหนูนี่พูดอะไรอยู่กันน่ะ ARK เพิ่งจะกลับมาจากการต่อสู้เพื่อปกป้องปราสาทแจ็คสันนะ ไม่คิดหรอว่าพวกเราควรจะให้เขาไปพักผ่อนสักหน่อยนะ แต่ว่า ทอมก้มศีรษะลงต่ำด้วยสีหน้าที่มืดมัว คุณเลมอน มันเรื่องอะไรกันเหรอ ไม่ ที่จริงคือหลังปราสาทแจ็คสันโดนหมอกเข้าปกคลุม ประชากรหลายคนต่างประสบกับโรคที่ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ อีกทั้งผู้อพยพทั้งหมดยังมารวมตัวกันอยู่ในที่แห่งนี้ พวกเขาจึงยังไม่ได้รับการรักษาที่ดีอะไรนัก พวกเราขอความช่วยเหลือจากกองกำลังอาสาสมัครไปส่วนหนึ่งแล้ว แต่พวกเขาก็บอกว่าไม่มีเวลามากนัก ไม่สิ ในเมื่อพวกเขามาเพื่อปกป้องปราสาทแจ็คสัน พวกเราก็ไม่อาจจะกล่าวว่าในเรื่องนี้ได้ ในเมื่อนักบวชคือแกนกลางของหน่วยบุกจู่โจมแล้ว แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะรบกวนเวลาของพวกเขา ARK คิดอยู่ชั่วครู่ เขาพยักหน้าให้แล้วกล่าวว่านำทางไปได้เลยครับ ผมอาจจะช่วยอะไรได้ไม่มาก แต่ก็ไม่อยากจะปล่อยผ่านไปนะ แต่ไม่ใช่ว่าเจ้าเพิ่งจะกลับมาจากสมรภูมิหรอกหรือ ARK ตอบกลับโดยไม่ลังเล ผมผ่านการฝึกมาแล้วครับ เพราะงั้นไม่ต้องหลับนอนเพียงไม่กี่วันน่ะ ผมไม่เป็นไรหรอกครับ จะอย่างไรมันก็เป็นเรื่องยากที่จะต้องออกล่าด้วยตัวคนเดียวกว่า3ชั่วโมง ดังนั้นแล้ว ARK จึงตัดสินใจที่จะไปเพิ่มค่าความสัมพันธ์กับเหล่าประชากรแทน ผมบอกแล้วว่า ARK นิมจะต้องช่วยแน่นอน กลับกลายเป็นต้องรบกวนเจ้าเพราะว่าเด็กน้อยคนนี้พูดอะไรที่ไม่จำเป็น เลมอนนำ ARK มายังสถานที่หลบภัยชั่วคราวที่มีรูปลักษณ์ไม่ค่อยดี ARK ได้ยินมาว่าที่หลบภัยเหล่านี้ต่างเต็มไปด้วยผู้ป่วย ครอบครัวเหล่านั้นทำได้เพียงแค่มองคนในครอบครัวตัวเองหรือว่าบุตรหลานของตนเจ็บป่วยด้วยดวงตาที่โศกเศร้า เขาเคยพบเห็นกับภาพเช่นนี้มาก่อน แต่หัวใจของเขาก็ยังคงรู้สึกบีบรัดอยู่เสมอ ARK รู้ว่ามันเป็นเพียงแค่สิ่งเสมือนจริง แต่การที่ต้องมองเรื่องโศกเศร้าเช่นนี้ที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการรับชมภาพยนตร์ที่มีอารมณ์ร่วม และมันยิ่งส่งผลมากยิ่งขึ้นในเวิลด์แห่งนี้ มันคือสถานที่ที่สามารถแสดงอารมณ์ความรู้สึกอันแท้จริงออกมาได้มากซะยิ่งกว่าภาพยนตร์ พ่อครับ พ่อ ตื่นสิครับพ่อ <coughs> แม่คะ หนูปวดหัวจังเลย ลูกต้องเข้มแข็งเข้าไว้ ลูกจะต้องดีขึ้นแน่นอน โอ้ทำไมต้องเป็นลูกของฉัน พระเจ้า พระเจ้าช่วยได้โปรดช่วยเหลือชีวิตของเด็กน้อยคนนี้เถอะ เด็กที่พยายามจะปลุกคนในครอบครัวขึ้นมาโดยการเขย่าตัว กับคนในครอบครัวที่อุ้มเด็กที่มีสีหน้าซีดเผือดเอาไว้ในขณะที่อ้อนวอนภาวนาต่อพระเจ้า เขาคล้ายกับรู้สึกจุกอยู่ในลำคอ ราวกับว่าตัวเองกำลังมองเห็นอดีตที่ผ่านมา กี่ครั้งกันนะ ที่เขาต้องร้องไห้ในขณะที่กุมมือของแม่เอาไว้ ทั้งที่อาจจะไม่ได้ตื่นขึ้นมาบนเตียงผู้ป่วยด้วยซ้ำ เขาทำการอ้อนวอนสวดภาวนาไปกี่ครั้งกัน ความหวาดกลัวถึงเพียงใดที่เกิดขึ้นเมื่อเขาคิดว่าจะต้องสูญเสียแม่ไปนะ ถ้าหากว่า ARK หลับตาลงไปในตอนนี้ล่ะก็ ARK พอที่จะนึกย้อนความทรงจำไปถึงพระคัมภีร์ที่เคยอ่านอยู่หลายต่อหลายครั้งในห้องมืดของโรงพยาบาล เขาทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่จะสามารถทำได้ เขาปรารถนาแล้วปรารถนาอีกถึงพระผู้เป็นเจ้าที่อาจจะปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อขอแลกเปลี่ยนชีวิตของเขาแทนที่กับแม่ของตัวเอง มันเป็นความหมดหวัง ผู้คนเหล่านี้ต่างรู้สึกเช่นเดียวกันกับที่เขาเคยเป็น เพราะความทรงจำที่ผุดขึ้นมา ดวงตาของ ARK จึงเริ่มชื้นขึ้น พวกเขาไม่ใช่เพียงแค่ NPC พวกเขาคือผู้คน ARK กัดฟันแน่น ตามความเป็นจริงแล้ว สิ่งแรกที่เขาไม่อยากรับรู้คือ ตนรู้สึกผูกพันกับ NPC เหล่านี้หรือ ร้องไห้เพราะเกมเหรอ เขาคิดว่าเรื่องพวกนี้สมควรจะเป็นเรื่องที่เด็ก1 หรือ 2 ขวบที่จะร้องไห้ออก แต่ขณะที่ ARK ออกเดินทางไปทั่วทั้งนิวเวิลด์แห่งนี้ และได้พบปะกับ NPC มากมายนับไม่ถ้วน ARK จึงได้ละทิ้งความคิดเหล่านี้ไป ถ้าหากนิยามแห่งชีวิตคือการคิดเพื่อตนเองแล้วล่ะก็ เช่นนั้น NPC เหล่านี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกัน ถึงแม้พวกเขาจะเป็นผู้คนที่ถูกสร้างขึ้นจากปัญญาประดิษฐ์ แต่ถ้าหากพวกเขามีมโนธรรม เช่นนั้นพวกเขาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากสิ่งมีชีวิตเลย ความเห็นอกเห็นใจต่อพวกเขาเหล่านี้มันจะน่าอับอายได้อย่างไรกันล่ะ บุคคลที่สมควรอับอายอย่างแท้จริงก็คือ พวกคนที่รับชมภาพยนตร์โศกเศร้าในขณะที่หัวเราะไปได้ด้วยต่างหาก พวกเราต้องยอมรับว่าเศร้าก็คือเศร้า นั่นจึงจะเรียกว่าทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์ไม่ใช่หรืออย่างไร คุณตา คุณตา เจ้าหนูถอยออกไปสักครู่นะ ARK นั่งลงตรงที่เด็กน้อยเคยนั่ง จากนั้นจึงทำการกุมมือของชายชราที่สั่นเทา โปรดละทิ้งความกลัวและเข้มแข็งขึ้น ก่อนที่ท่านจะป่วย ท่านก็คือคุณตาของเด็กน้อยคนนี้ และยังเป็นสหายอันแสนดีของเพื่อนบ้านทั้งหลาย ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องยาก แต่ท่านน่ะ ไม่ใช่เพียงผู้เดียวที่รู้สึกทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดเหล่านี้ หลานชายของท่านที่กำลังร้องไห้อยู่ณตอนนี้ รวมไปถึงสหายของท่านที่กำลังคร่ำครวญอยู่ถัดไป ทุกคนต่างเป็นห่วงท่านตา ท่านน่ะ ต่างก็ต้องทุกข์ทรมานเช่นเดียวกัน โปรดจำเอาไว้ ท่านต้องเข้มแข็งขึ้น เพื่อช่วยพวกเขาเหล่านั้นจากความเจ็บปวดเช่นเดียวกัน มันคงเป็นเพียงแค่ความเจ็บปวดเท่านั้น โชคชะตายังไม่ได้ละทิ้งท่าน น้ำตาของหลานชายท่านรวมไปถึงเหล่าสหายของท่านนั้น จะกลับกลายเป็นพลังให้กับท่าน นี่เป็นสิ่งที่เขาเคยคิดจะบอกกล่าวไปกับแม่ของตนเมื่อครั้งที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลเมื่อนานมาแล้ว ด้วยคำพูดเหล่านี้ทักษะเยียวยาจึงเริ่มทำงาน พร้อมทั้งแสงสว่างที่เข้าปกคลุม หลังจากนั้นแสงสว่างที่ยิ่งสว่างเพิ่มกระจ่างขึ้น พลังงานความมืดมนที่เข้าปกคลุมอยู่ภายในสถานที่หลบภัยนี้เริ่มอ่อนแรงลง หลังจากนั้นความโศกได้แปรเปลี่ยน สีหน้าของผู้ป่วยที่ใกล้จะเสียชีวิตกลับมีชีวิตชีวาขึ้น ลมหายใจของเขาเริ่มดียิ่งขึ้น เสียงไอทั้งหลายในสถานที่หลบภัยแห่งนี้ถึงกับหยุดลง ติ้ง เยียวยาปาฏิหาริย์สำเร็จ ท่านได้เข้าใจอย่างแท้จริงถึงจิตใจของผู้ป่วยยิ่งกว่าใคร สิ่งที่ผู้ป่วยนั้นต้องการไม่ใช่ยาที่สามารถช่วยขจัดความเจ็บปวดได้ในทันที สิ่งที่พวกเขาปรารถนาคือมืออันอบอุ่นของใครที่สามารถเข้าใจความเจ็บปวดของพวกเขา และสามารถที่จะขจัดความเจ็บปวดเหล่านั้นได้จากใจจริงๆ ทุกผู้คนโดยเฉพาะผู้ลี้ภัย ความรู้สึกเจ็บปวดที่พวกเขามีมันมากเกินกว่าความเจ็บป่วยของพวกเขาในตอนนี้ คำพูดจริงใจจากท่านได้ช่วยรักษาพวกเขาให้ดีเกินกว่ายาใดจะสามารถหามาได้ ตราบเท่าที่หมอกมืดยังคงอยู่ ผู้ลี้ภัยจะไม่สามารถฟื้นฟูได้โดยสมบูรณ์ แต่คำพูดจากใจจริงของท่านจึงทำให้ขวัญและกำลังใจของพวกเขาพร้อมจะสู้กับความเจ็บไข้ ผู้ลี้ภัยต่างลืมเลือนความเจ็บปวด และจะอดทนต่อไปได้จนกระทั่งหมอกมืดจางหายไป เยียวยาปาฏิหาริย์สำเร็จทุกค่าสถานะเพิ่มขึ้น 1 แต้ม ค่าสถานะเสน่หาเพิ่มขึ้น 10 ค่าชื่อเสียงเพิ่มขึ้น 50 แนวโน้มค่าความดีเพิ่มขึ้น 50 ท่านได้รับฉายาผู้เยียวยาสรรพสิ่ง จากความสำเร็จของเยียวยาปาฏิหาริย์ชื่อเสียงของผู้เยียวยาจะเพิ่มมากขึ้น ท่านสามารถได้รับคำยกย่องจากผู้ป่วยทั้งหลาย ด้วยโบนัสจากฉายาทุกค่าสถานะเพิ่มขึ้น 1 แต้ม ชื่อเสียงเพิ่มขึ้น 50 ARK ยังได้รับแต้มสะสมมากถึงอีก 2,000 แต้ม โดยที่ไม่ต้องลงแรงกับการศึกเลยแม้แต่น้อย แต้มสะสมเหล่านี้เป็น ARK ที่ได้มาเพราะว่าทำการช่วยเหลือประชากร แต่รางวัลอื่นที่ยิ่งใหญ่กว่าก็คือ เขาได้รับรอยยิ้มจากบรรดาผู้ป่วยทั้งหลาย เฮ้ยโล่งอกไปที ขอบคุณ ขอบคุณท่านมาก ผมบอกแล้วว่า ARK พิมต้องช่วยได้แน่ ทอมที่ปาดน้ำตาจากดวงตากำลังตะโกนขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ภาคภูมิ และในขณะนั้นเอง เขาได้ยินเสียงอะไรหล่นลงมาจากทางเข้า พร้อมกับเสียงร้องตะโกนที่ดังขึ้น ARK เมื่อกี้พูดว่า ARK ใช่ไหมนะ โปรดติดตามตอนต่อไป